สวัสดีครับ มาพบกับ AlphaTac Custom Gear Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสินค้าของ AlphaTac นะครับ เนื่องจากว่ามีลูกค้าหลายท่านนะครับผมต้องการให้ทำรีวิวสินค้าออกมานะครับผม ผมก็จะมาทำให้เลยนะครับ วันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู สินค้าของเรานะครับ สินค้าหลักก็จะเป็นเสื้อเกราะ AlphaTac นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อเกราะของ AlphaTac เราก็จะเป็นตอนนี้มาเป็น Gen สามแล้วนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับเสื้อเกราะของเรานะครับ เนื้อผ้า เราจะใช้เป็นผ้าไนลอน เก้าร้อย ดี นะครับผม ด้านในก็จะเคลือบเป็นสารกันน้ำนะครับ ก็จะ มีคุณสมบัติเหมือนผ้าคอร์ดูล่าเลยนะครับ แต่ก็จะมีความหนาแล้วก็มันแล้วก็ลื่นกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเวลาใส่ออกมาก็จะสวยสวยกว่านะครับ สีจะไม่ด้าน โอเค นะครับ เรามาดูที่เสื้อเกราะกัน เสื้อเกราะเซ็ต standard ของเรานะครับ มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีตัว เสื้อเกราะนะครับ ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะครับผมให้ดู นี่ครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เอ่อเสื้อตัวนี้เนี่ย สามารถใส่เพจได้เอ่อ จะเป็นเพจเฉพาะของเพจหัวตัดนะครับ ก็จะได้ขนาด สิบคูณสิบสอง อ่ามาตรฐานทั่วไปนะครับ แล้วก็สามารถใส่เพจได้ทุกเลเวลเลยนะครับ ยันถึงเลเวลสี่เลยนะครับผม โอเค ต่อไปมาดูที่เพลาหน้านะครับผมตัวนี้ อ่าเดี๋ยวแอดใส่ดู เพลาหน้าตัวนี้ครับสามารถ ถอดออกได้นะครับผม ตัวนี้ เอ่อก้ามปูตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นก้ามปูที่สามารถเอ่อ ถอดได้ทั้งสองด้านเลยนะทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว เพลาหน้ากันว่าเพลาหน้าด้านในมีอะไร ตัวนี้จะเป็นเพลาหน้าตัวเดียวกันนะครับเพลาหน้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นก็จะมีช่องเอ่อ elastic หรือยางยืดนะครับ สามช่องสามารถใส่พวกเอ่อ เพา magazine เอ็ม สี่ นะครับ เอ็ม โฟร์ นะครับ ซึ่งสามารถถอดแยกออกมาได้ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ด้านใน ก็จะโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ สามารถเอ่อถ้าใครไม่ต้องการใส่ ยางยืดนะครับ หรือว่าไม่ได้ใส่ Mac เอ็ม โฟร์ อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถถอดออกมาได้ แล้วก็ใส่ของต่างๆได้ออกมานะครับ ปิดได้เลยอย่างนี้นะครับที่มีแก๊สไว้ ต่อไปก็จะมีเอ่อนวมรองบ่านะครับผม ก็จะได้มาหนึ่งคู่นะครับนวมรองบ่าตรงนี้เนี่ย ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนความหนานุ่มได้เองนะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยก็จะใส่เป็นฟองน้ำไว้นะครับ สามารถถอดแล้วก็เปลี่ยนฟองน้ำที่หนาหรือว่าบางกว่าลงมาก็ได้นะครับผม โอเค ต่อไป ตัวนี้ ก็จะเป็นห่วงสำหรับร้อยสายบ่านะครับเวลา เอ่อเวลาลูกค้าได้ไปเนี่ยขั้นตอนประกอบก็คือว่าเราแค่ ถอดสายสายบ่าของตัวชิ้นหน้าแล้วก็เสียบใส่กับห่วงตัวนี้นะก็จะประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมไม่ยากอะไร ห่วงตัวนี้เราจะอัปเกรดเป็นห่วง ยู ที เอ็กซ์ นะครับซึ่งจะมีความแข็งแรงคงทนมากนะครับผมเป็นเกรดพรีเมียมเลย โอเค ต่อไปนะครับในสำหรับทุกๆเซตเลยเนี่ยเราก็จะมีให้ลูกค้าเลือกนะครับ cummerbund นะครับ cummerbund เราจะมีสองแบบก็คือ cummerbund แบบ MOLLE นะครับ cummerbund แบบ MOLLE ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ MOLLE สามแถวนะครับ ด้านในก็จะบุฟองน้ำอย่างนี้เลย ลักษณะของมันเนี่ยก็จะไม่ได้หนา หนามากนะใส่เข้าไปเนี่ยก็จะสบายนะครับก็จะไม่แน่นมากนะครับตรงนี้ สบายครับ โอเค ต่อไป ตัวเลือกที่สอง ก็จะเป็น cummerbund แบบยางยืดนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะพิเศษกว่าเพื่อนหน่อยก็คือจะมีช่องใส่อุปกรณ์ครับทั้งหมด ข้างละสามช่องนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมี ห่วงนะครับมีช่องไว้สำหรับเกี่ยวสายหรือว่าใส่อุปกรณ์ต่างๆที่ต้องการเกี่ยวหรือเก็บก็ได้นะครับผมทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในตัวนะครับ แต่ชุดของ AlphaTac ที่จัดโปรโมชั่นของตอนนี้นะครับก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการใช้งานแบบไหนนะครับเลือกตามความต้องการของตัวเองนะครับตามความจำเป็นนะครับของการใช้งาน โอเคเดี๋ยวเรามาตรงนี้เราจบชุด standard เรียบร้อยนะครับต่อไปเรามาดูเป็นเซตเอ่อเซต A นะครับผม เซต A มีอะไรบ้างนะครับจากเซต standard นะครับเซต A ก็จะมี ปลดไวเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคู่นะครับตัวนี้ก็ปลดไวก็จะมีให้เลือกว่าลูกค้าเนี่ยจะเป็นปลดไว ติดกับยางยืดหรือปลดไวติดกับ cummerbund นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต A ก็จะมีตัวปลดไวเพิ่มขึ้นมา ต่อไป มาดูเป็นเซต B มีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างครับเซต B เรามาดูตรงนี้เลย เซต B นะครับก็จะเปลี่ยนจากเพาธรรมดาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเพา เอ็ม เค สาม นะครับเพา เอ็ม เค สาม เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะนิยมเป็นอย่างมากมากๆเลยนะครับผม เอ็ม เค สาม เนี่ย ก็มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเพา เอ็ม เค สาม นะครับก็จะมีอยู่สองช่องนะครับ ช่องแรก ก็จะมี elastic เป็นสามช่องนะครับช่องที่สองเนี่ยก็จะมี elastic สามช่องเหมือนกันครับมีฝาปิดด้วยโอเคมีฝาปิดอย่างนี้นะครับ ซึ่ง เอ็ม เค สาม ของเราเนี่ยปัจจุบันเราทำออกมาสองแบบ ก็คือจะเป็นแบบก้ามปูด้านหลังเป็นลูกแกก็คือแบบที่เห็นทั่วไปนะครับ ส่วน ของเราอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นด้านหลังแบบโมเล่นะครับสามารถร้อยกับเสื้อเกราะ ที่มี เป็นโมเล่ได้นะครับผมก็สามารถเลือกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเซต B นะครับผมเซต B ก็จะมี ตัว Pouch เค สาม เปลี่ยนจากเพาตัวนี้ออกมานะครับผมแล้วก็ลูกค้าก็เลือกได้เลยว่าจะเป็นยางยืดหรือเป็นโมเล่นะครับสำหรับคำบัตรนะครับโอเคต่อไปมาเป็นเซต C เซต C มีอะไรบ้างนะครับเซต C ก็จะมี Pouch เค สาม นะครับแล้วก็จะมี ก็จะเหมือนเป็นเซต B เลยแต่ว่าก็จะมีตัว ปลดไวเพิ่มขึ้นมานะครับก็เลือกได้เลยว่าจะเป็นปลดไวยางยืดหรือปลดไวโมเล่ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผม โอเคต่อไปมาดูเป็นเซต D นะครับเซต D ก็จะเป็นเซตที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำลูกค้าหลายๆท่านนะครับเพราะว่าเป็นเซตที่ ทำออกมาแล้วจบ แล้วก็ไม่ต้องไปหาเพิ่มไม่ต้องเสียเวลา หลายๆอย่างนะครับแล้วก็ราคาก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับ บ้านเรานะครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับโดยเฉพาะ โอเคเซต D เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างหลักๆนะครับก็จะมีตัว Pouch เค สาม นะครับก็จะมี ปลดไวนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น กระเป๋า ซี คิว บี นะครับก็จะเป็นตัวนี้ ด้านหลังจะเป็นโมเล่นะครับกระเป๋า ซี คิว บี เนี่ยก็จะเป็น เอ่อกระเป๋าที่ผมออกแบบขึ้นมาเองนะครับก็จะมีอยู่สามช่องนั่นเองสามช่องมีอะไรบ้าง ก็มีช่องแรกเป็นช่องซิปสำหรับใส่ของ นะครับ ช่องที่สองก็จะเป็นช่องฝาเปิดตีตุ๊กแก นะครับ ใส่แมกกาซีนได้นะครับ หรือใส่อุปกรณ์ต่างๆได้เลย ส่วนช่องที่สามนะครับก็จะเป็นเอ่อเป็นช่องซ่อนอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ แกะมา ช่องนี้นะครับก็จะเอาไว้ใส่พวก เอกสารก็ได้หรือว่าใส่พวกถุงน้ำก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะ ยาวลึกได้เลยนี่คือเต็มๆใบเลยด้านในเลยครับ หรือจะใส่อุปกรณ์ที่ซ่อนด้านในก็ได้นะครับตัวนี้ เวลา ปฏิบัติภารกิจอะไรพวกนี้ครับกระเป๋าตัวนี้เนี่ยก็ จะช่วยในเรื่องของ การ การกระชับพื้นที่นะครับ เพราะว่ากระเป๋าทั่วไปที่ใช้กันเนี่ยก็จะมีความบานมีความย้วยนะครับผมตัวนี้ก็จะฟิตพอดีเป๊ะนะครับ ทำให้คล่องแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานจริงนะครับตรงนี้เวลาเข้าห้องเคลียร์ห้องอะไรต่างๆเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ โอเค อันนี้ตัวนี้นะครับก็จะเป็น สินค้าตัวใหม่ของ AlphaTac เรานะครับผมก็จะเป็น Pouch IFAK นะครับหรือ Pouch ปฐมพยาบาลนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกแบบมาให้ปลดไว นะครับ มาดูกันว่าปลดไวยังไง ตัวนี้ครับเพานี้ก็จะติดด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นโมเล่มาสอบร้อยโมเล่นะครับหรือว่า ร้อยกับเข็มขัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานก่อนแล้วกันโอเคการใช้งานของมันนะครับก็คือขั้นตอนที่หนึ่ง ปลด ก้ามปูตัวแรกออกมา ขั้นตอนที่สองคือดึงออกมานะตรงสีแดงเนี่ยสามารถดึงตัวไหนก็ได้ ดึงออกมาปุ๊บ เราแยกมาเป็นสองส่วนตัวนี้นะครับผมมาดูตรงนี้ก่อน ต่อไปพอดึงออกมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปลดกำตรงที่สองออกมา ปลดเสร็จปุ๊บเราก็ดึง เพาตัวในออกมาซึ่งตัวในเนี่ยก็จะเป็น ช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับอุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะครับผมตัวนี้ก็ด้านในจะมียางยืด ให้ไว้นะครับสำหรับใส่แล้วก็ล็อกยึดไว้นะครับ สามารถ ถอดออกมาได้เป็น สองชิ้นด้วยกันซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่สามชิ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู ตัวชิ้นแรกก่อน ชิ้นแรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใบนอกนะครับกระเป๋าใบนอกเนี่ยก็จะมี ยางยืดนะครับสำหรับใส่ชูริเก้นะครับผมแล้วก็จะมีช่องด้านข้างนะครับสำหรับใส่โมเล่ใส่พวกไฟฉายหรืออะไรก็ได้ครับเป็นตัวหนีบก็ได้ ส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบกรรไกรนะครับผมเสียบกรรไกรเข้าไปต่อไปมาดูฟังก์ชันของตัวนี้กันซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลย ตัวนี้ครับจะเป็นแผ่นนะครับเอาไว้ติดกับพวก โมเล่ของข้อบ้านก็ได้นะครับหรือว่าติด belt ก็ได้นะครับที่เป็นรอยโมเล่หรือสำหรับคนที่อยากติด belt แต่ว่าไม่มีโมเล่เนี่ยผมก็จะมี ช่อง ใส่นะครับขนาดสองนิ้วให้ได้นะครับผม ก็สามารถใส่ร้อยเข็มขัดได้เลยนะครับตัวนี้ ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจของตัวนี้ก็คือ จะมี ช่องด้านในนะครับผม ก็จะมีช่องด้านในนะครับ สำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับการประกอบก็ง่ายๆ เราแค่ติดนี้ออกมาครับแล้วก็ ใส่เข้าไป ล็อกยึดไว้ แล้วก็มาแปะติดตรงนี้ แปะติดแล้วก็ ติดที่ลูกแก้ ประมาณนี้ครับก็จะเป็นการใช้งานของ Power Effect เรา นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าของ AlphaTac นะครับสามารถเข้าไป สอบถามรายละเอียดหรือดูสินค้าได้ที่เพจ Facebook AlphaTac Custom Gear Thailand ได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมก็จะทำ Product ออกมา ใหม่เรื่อยๆนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์กับพี่น้องเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ